อันนี้ประเภทปลากัดยักษ์นะครับโอ้โหใหญ่จริงๆอ่ะ 2.5 นิ้วขึ้นไป ตัวนี้ครับได้แชมป์ เล่นตัวนะครับไม่หันมา รองอันดับหนึ่งครับ ตัวนี้รองอันดับสอง ตัวนี้ชมเชยครับ ตัวนี้ก็เพิ่มชมเชยครับกำลังนอนพักผ่อนอยู่ นี่ก็ชมเชยครับ